บางชิ้นเนี่ยมันมันก็แรงบันดาลใจมาจาก เหมือนงานศิลปะอีกทีหนึ่งด้วยคืออันนี้ผมดูพวกงานเปอร์เซียสมัยก่อนนะฮะ งานศิลปะเปอร์เซีย หรือหรืออินเดียสมัยโมกุลอะไรเงี้ยที่มันจะมีจุลศิลป์ที่เขาวาดเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูปพระโพธิสัตว์บ้างมีรูป เทวดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นป่าอะไรเงี้ย ผมผมชอบแล้วเออเราอยากให้ในงานเรามีอารมณ์อย่างนั้นมาบรรจุอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เอามาใส่เอามาทำเป็นในแบบของผมอ่ะผมก็หยิบสิ่งที่เห็นในช่วงที่เขานิยมกล้วยด่างอะไรเงี้ยผมก็เอากล้วยด่างมาวาดอะไรเงี้ยเห็นว่ามันเออมันมีมีความเป็นเห็นเป็นค่านิยมเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้ดีฮะ หรือไอ้ตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยก็ เอามาผสมให้มันสวมบทบาทกันไปเป็นเหมือนอ่ามันเป็นจิตวิญญาณที่มันอยู่ในพืชอะไรเงี้ยอยู่ในต้นไม้เหมือนเทพารักษ์อะไรเงี้ยไป ก็เอามาผสมผสมกัน บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ว่า เป็นเหตุเป็นผลขนาดนั้นคือ เพราะผมผมเชื่อว่าไอ้รูปวาดเนี่ยมันมันไม่ได้ว่า มีหน้าที่แค่เอามาตีความให้เป็นภาษาพูดอะ สิ่งสำคัญมันคือ เวลาดูแล้วเราสัมผัสอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในนั้นได้ไหม บางทีมันมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ต้องพูดยังไง <laughs> ไม่รู้อธิบายยังไงฮะ ครับผมก็วีรพงษ์ ศรีตระกูลกิจการนะครับอายิโนะนะครับก็คือ ครั้งนี้ก็เป็นนิทรรศการแสดงผลงานเดี่ยวของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อนิทรรศการ The Conquer จัดแสดงที่ Number One Gallery นะครับ ก็คือนิทรรศการครั้งนี้คือผมมันเริ่มตั้งแต่หลังจากแสดงนิทรรศการครั้งครั้งที่แล้วเสร็จก็คือผมปีที่แล้วผมแสดงที่ Number One เนี่ยไปครั้งหนึ่งแล้ว คือครั้งครั้งนี้ผมก็เลย วัดพื้นที่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วคิดว่าอยากให้ผลงานเนี่ยมันมันเข้ากับพื้นที่ในในแกลเลอรี่ก็คือ ให้ ฟิกกับผนังไปเลยให้มันมีขนาดเต็มพื้นที่ให้หมดเลยเหมือนมันล้อกับ ผนังล้อกับโครงสร้างของแกลเลอรี่ด้วยในบางจุดอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆตัวผมอ่ะผมผมชอบอ่านการ์ตูนคือมันก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับเซเลอร์มูนไม่ได้อ่าน <laughs> คนที่ชอบวาดรูปส่วนใหญ่ตอนเด็กๆก็น่าจะชอบการ์ตูนกันการ์ตูนที่ผมชอบจริงๆมันจะเป็นชอบเทสึกะโอซามุไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่าครับที่วาดเจ้าหนูปรมาณูเรื่องที่ผมชอบมันจะมีมีหลายเรื่องนะเป็นของที่เขาวาดก็คือผมชอบตรงที่แบบทั้งรูปแบบแล้วก็เนื้อหามันเรื่องราวมัน คือก็เอาแบบจากที่ที่มีครับคือส่วนใหญ่เวลาผมจะวาดรูปเนี่ยผมจะก็ไปหาหารูปต้นแบบ คือเราก็ไปดูจากที่ต่างๆครับอินเทอร์เน็ตก็เป็นหลักนะฮะอินเทอร์เน็ตเป็นหลักหรือบางทีผ่านเห็นใน ในหนังสือหรือในในชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็ถ่ายเก็บเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ไอ้รถเนี่ยคือผมเห็นแล้วเออมันชอบแล้วก็มันคือ มันก็สวยในตัวของมันเองด้วยใช่ไหมแล้วก็พอผมเห็นแล้วมันมันทำให้มันนึกถึง เรื่องอะไรหลายๆอย่างได้ฮะ ทั้งเรื่องที่แบบว่าคุณค่าของมันเพราะเราก็จะเห็นว่ารถมันก็มีหลายแบบนะบางอันทำไมแพงบางอันทำไมไม่แพงบางอันมันบอกฐานะคนได้หรือเปล่าบอกบอกบุคลิกคนอะไรเงี้ย ผมจะวาดสิ่งที่ผมผมชอบแล้วก็สนใจหรือหรือบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าพอผมเห็นแล้วมันมันกระตุ้นความรู้สึกของผมได้ผมก็หยิบมาใส่แบบพระเครื่องหรืออะไรเงี้ยผมผมเห็นแล้วผมรู้สึกสนใจมันมีความน่าสนใจทั้งทั้งเรื่องราวแล้วก็ ทั้งตัวมันเองด้วยหรือหรือสิ่งที่เห็นในปัจจุบันที่ว่าเอ้ยทำไมถึงมีค่ามากอะไรแบบมันเกิดจากอะไรหรืออะไรเงี้ยผมผมสนใจเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ผมวาดอ่ะผมก็จะทำทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ได้มองว่า คือตัวผมก็จะไม่เห็นด้วยว่าสุดท้ายมันจบยังไง ผมก็ทำทำอย่างที่ เป็นวันต่อวันที่เรารู้สึกไปตอนนั้นตอนทำอะไรเงี้ยดังนั้นงานผมมันจะไม่มีการสเก็ตล่วงหน้าไม่มีไม่มีอะไรก่อนเลยก็คือทำต่อวันต่อวันไปเรื่อยๆเราไปหารูปมาเพิ่มเอามาวาดแล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงหลักการองค์ประกอบหรืออะไรทั้งนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดว่ากลมกลืนไม่กลมกลืนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นเลยครับอยากให้มันตรงไปตรงมาที่สุดเนี่ยเป็นการวาดรูปเหมือนเด็กๆครับที่เขาวาดรูปลงสมุดนักเรียนอะไรเงี้ย การทำงานของผมอ่ะผมจะไม่ได้กำหนดคอนเซปต์ไว้ก่อนนะคือจริงๆไอ้คำว่าคอนเซปต์หรือแนวความคิดเนี่ยสำหรับตัวผมผมอยากให้ทำความเข้าใจก่อนว่าสำหรับผมผมอาจจะมองไม่เหมือนคนอื่นคือผมมองว่าเรื่องราวในงานเนี่ยมันมันไม่น่าจะต้องเล่าเรื่องเดียวอะไรเงี้ยหรือหรือหรือเราไม่จำเป็นต้องกำหนดไว้ก่อนก็ได้อะไรคือดังนั้นสำหรับผมอาจจะไม่ได้ไม่มีคอนเซปต์แบบที่ทุกๆคนใช้กันว่าเป็นคำว่าคอนเซปต์หรือแนวความคิดอะไรอย่างเงี้ยผมงานผมจะเริ่มต้นจากมีแรงบันดาลใจที่ไปเห็นสิ่งต่างๆมาแล้วก็หรือบางครั้งเกิดเป็นนึกนึกเป็นภาพในใจขึ้นมาหรือเป็นความรู้สึกที่รู้สึกอยากเห็นภาพที่มันมีมีความรู้สึกในลักษณะนี้อะไรเงี้ยซึ่งในในลักษณะแบบในเชิงความรู้สึกแบบว่าเออเราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวหรือเรารู้สึกว่ามันมันมีแรงสะกดเราอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกตรงนั้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยไปหาสิ่งที่อยากจะวาด ส่วนไอ้สิ่งที่อยากจะวาดเนี่ยในงานเนี่ยก็คือผมก็ไม่ได้กำหนดล่วงล่วงหน้าว่ามันต้องเชื่อมต่อหรือสัมพันธ์กันหรือ หรือเพื่อเล่าเรื่องราวอะไร เฉพาะเจาะจงเพราะผมรู้สึกว่าจริงๆทุกอย่างมันมีเรื่องราวของมันเองอยู่แล้วของทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ที่เราหยิบมามันมีเรื่องราวมันมีมีความงามในตัวของมันเองแต่ผมหยิบจับมันมาเพื่อให้มันมันเกิดความหมายใหม่เอามารวมกันเพื่อสร้างให้มันเกิดภาพแบบอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่เราต้องการดังนั้นผมผมไม่ได้กำหนดกรอบให้กับตัวเองไม่ได้กำหนดคอนเซปต์อะไรให้กับตัวเองคือปล่อยให้ตัวเองอิสระเต็มที่เวลาทำงาน สำหรับตัวผมอ่ะเวลาผมจะตั้งชื่อภาพเนี่ย ผมวาดเสร็จก่อนแล้วผมมายืนดูแล้วผมก็นึกคำ ขึ้นมา ว่ามันมีคำอะไรเกิดขึ้นมาในในความคิดผมเวลาดูภาพนี้แล้วผมก็จะเอามาตั้งชื่องานหรือบางทีผมก็จะอาจจะใช้วิธีการเหมือนเหมือนตอนวาดนะครับก็คือผมผมอยากใช้คำเนี่ยอยากอยากพูดคำคำเนี่ยออกมาให้หรือประโยคเนี่ยให้กับให้กับคนฟังอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้พูดให้ใครฟังเราก็เอามาใส่ในเป็นชื่อภาพอะไรเงี้ย คือดังนั้นในงานผมก็คงผมคงไม่ได้เสียดสีใครแต่ผมคงไม่เทศนาสอนใครได้อะไรเงี้ยเพราะผมก็เออไม่ได้ว่าฉลาดหรือมีความรู้ดีอะไรกว่าใครหรือเป็นคนดีกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย หลักๆที่ผมทำงานเนี่ย ผมทำเพื่อผมอยากทำทำความเข้าใจกับสิ่งที่ที่เราชอบที่สุดอะที่มันเป็นชีวิตเราอะไรเงี้ย แล้วก็มันสำคัญกับชีวิตเราที่สุด ผมก็อยากทำทำให้มันรู้จักอะรู้จักกับมันจริงๆแล้วก็ให้มันเป็นจริงเป็นจริงๆอย่างที่เราเป็นอะคือให้ไม่ไม่มีการประดิษฐ์ประดอยเสแสร้งอะไรเงี้ยให้มันตรงไปตรงมา ดังนั้นส่วนในในงานเนี่ยมันจะมีมีเรื่องราวมีอะไรในตัวของมันไหมเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้เอาเจตนาไปตั้งว่ามันต้องเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรขนาดนั้นแต่คือผมอยากแค่ให้เห็นว่า ถ้าคนมาดูเนี่ยอาจจะได้สัมผัสสิ่งที่ว่าเขาพูดพูดว่าสุนทรียภาพอะไรเงี้ยผมจะมองว่าสุนทรียภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคือสุนทรียภาพอาจจะไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในศิลปะก็ได้อย่างเงี้ย มันอาจจะอยู่ในที่อื่นก็ได้มาดูงานผมเขาก็อาจจะเห็นว่าเอ้าไอ้อย่างงี้มาอยู่ในงานได้ด้วยเหรอหรือต่อไปเขาอาจจะไปมองมองสิ่งต่างๆรอบตัวเขาให้มันมีความงามคือผมเชื่อว่าถ้า ถ้าเราเห็นความงามในในสิ่งไหนนะครับเราก็จะไม่ไปทำลายสิ่งนั้นใช่ไหมเหมือนเราเห็น สมมุติเราเห็นว่าต้นไม้เนี่ยสวยเราคงไม่ไปตัดมันทิ้งอะไรฮะ แล้วก็อยากให้คนเห็น คนที่มาดูงานเนี่ยเห็นว่า อ่ามันเป็น ชีวิตของคนคนหนึ่งนะที่มัน มีสิ่งที่เห็นว่าสำคัญกับชีวิตเขาแล้วเขาก็ทำของทำมันออกมาอย่างเต็มที่นะด้วย ด้วยความจริงใจ นะมันก็จะ เป็นผลที่มันถูกบรรจุลงไปอยู่ในงานนี่แหละเรื่องเรื่องความรู้สึกหรืออะไรของเขาอะไรเงี้ย ก็แสดงความเป็นคนคนหนึ่งนะคนธรรมดาธรรมดาเหมือนทุกคนอะไรเงี้ย